เต้าหู้จะถอดเสื้อได้ไหมนะครับ ในการ เดาะตะกร้อ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา ดูสนามซ้อมตะกร้อนะครับ ลูกๆโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคมนะครับวัน นี้เป็นไหนซ้อมมาจักปีแล้ว
2 ปีครับ
2 ปีนะครับเต้าหู้ วันนี้อยากจะให้โชว์อะไรสักหน่อยนะครับเดาะตะกร้อ จะให้ทางบ้านดู นะครับ มาดูการเดาะตะกร้อไซส์ S สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ป่ะครับ
แมน
เคยได้3,000
เดาะด้วยฝ่าเท้า ครับเขาเรียกว่าเดาะอะไรนะ
ข้างเท้าด้านใน
ข้างเท้าด้านใน นะครับสถิติเคย คือ 3,000 นะครับ เดี๋ยวเดาะไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวไปหาผู้ฝึกสอนสักหน่อย เอามาดูครูผู้ฝึกสอนนะครับ โค้ช นี่เลย เดี๋ยว นี่นะครับคุณครูหนุ่มนะครับ ตอนนี้กำลังพา เด็กๆซ้อม ดูไหมว่าจะตกไหม เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ ของ ในการเดาะตะกร้อ ดูเรื่อยๆเลย ครับเนี่ย เราไปเรื่อยๆเลยเด้อ เดี๋ยวกลับไปดู ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเต้าหู้
ได้ 170ครับ
โอเค170แล้วนะครับ เดี๋ยวอยากจะให้โชว์พอดีครูเห็นเขาในทีวีนะมันมี การถอดเสื้อเดาะตะกร้ออยู่ถอดเสื้อเราสามารถทำได้ไหม ลองดูเนาะ
ต้องลองดูครับเพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วครับ
ลองดู เอาลองดูนะครับ ดูว่า เต้าหู้จะถอดเสื้อได้ไหมนะครับ ในการ เดาะตะกร้อ ดูนะครับ จะถอดเสื้อแล้วสีสอดส่งได้ป่ะนี่
ขอส่งตรงก่อนที่ห้องนะครับ
<laughs>
ตรงหน้าส่งสองนะครับ
เมื่อถอดแล้วให้ใส่ไหนลองใส่ดูสิ
ครับกลับอะไรครับ
เอาได้ กลับ เฮ้ยกลับเสือคือบอกหันซะ กลับเสือก็กลับไปที่ตัวนี้ กลับเสื้อก่อนกลับเสื้อก่อน
อันนี้ไม่ได้ซ้อมนานแล้วเลย
ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆเลย โอเค จบด้วยท่าสวยงามนะครับเอามีต่อนะครับมีต่อ วิดพื้นหรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ